สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องใบเตยเปิดมาเลยยูทูบนะคะ วันนี้ก็น้องใบบัวเขาได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็เลยว่าจะมาไหว้มาเส้นเนาะเพราะว่าไหว้ศาลประกรรมนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันดีก็เลยมาไหว้เขาคลอดปกติคลอดให้แล้วก็เลยว่าน้องใบบัวเกิดมาแล้วก็ต้องมาเลี้ยงมาเส้นไหว้เจ้าที่นะคะ วันนี้ค่ะ พ่อควรทุกๆท่านล่ะค่ะ มาไหว้ที่ศาลประกรรมเรา มาไหว้ที่สวนช้างไทยท่าพระยานะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันดีเนาะก็เลยแม่ควรก็เลยว่ามาเส้นมาไหว้ให้เสร็จให้เสร็จค่ะให้ให้เพราะว่าคลอดตลอดปลอดภัยแล้วก็เลยมาไหว้ศาลประกรรมค่ะ อยู่ที่ที่สวนช้างไทยท่าพระยานะคะ พอไหว้เสร็จตรงนี้ก็จะไปไหว้ตรงที่เขาคลอดอีกนะคะ อืมไปไหว้ตรงที่น้องใบบัวเขาคลอดอยู่กับแม่ใบเตยนะจะลงเสร็จแล้วก็จะลงไปไหว้ข้างล่างอีก